ดูจากรูปโฉมเนาะมันก็หน้าตาเปลี่ยนไปเยอะ แล้วมันก็ดูดีขึ้นเยอะดูทันสมัย ที่มาเห็นตอนแรกก็รู้สึกสะดุดตาเพราะว่าด้วยรูปลักษณ์ดูสวยขึ้น แล้วก็มีสีสะดุดตา เข้าไปนั่งตอนแรกก็ว้าวว้าวกับจอทัชสกรีนด้านหน้าก่อน ฟังก์ชันทำมาน่าสนใจดี ตอนขับออกไปพอเริ่มออกนอกเมืองก็รู้สึกอัตราเร่งก็ดีนะ เหยียบปื๊ดเดียวไปเกือบร้อยยี่ถือว่าโอเคกับเทอร์โบคู่ เรื่องเบรกก็กระชับดีครับ เบรกระยะกระชั้นชิดก็รู้สึกว่าหนึบดี ประทับใจเรื่องความปลอดภัยที่หน้าจอมีเตือนรถมาใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็โดยรวมถือว่าก็พึงพอใจครับ เพื่อนๆที่กำลังดูรถ เป็นแนวสไตล์รถครอบครัวด้วย ใช้ทำงานด้วย ยังแอบเป็นสายลุยได้ด้วย ผมก็มองว่าตัวนี้ก็เหมาะ อยากให้มาลองกัน